ข้าวต้มทะเลนะครับ สูตรชาววังนะครับ ซึ่งไม่เหมือนข้าวต้มทะเลที่ใครได้ทานครับ เพราะใช้ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆนึกถึงแบบว่าถ้าเกิดเราได้กินกุ้งทะเลนะตัวใหญ่ๆนะครับ
Okay.
แล้วก็ปลาหมึกสดๆนะครับ เวลาที่เราไปแพปลาหรือไปที่ทะเลหรือว่าไปปิกนิกไปพักร้อนตอนที่ช่วงว่าตอนนี้โควิดเบาแล้วก็เขารัฐบาลก็ปล่อยให้เราได้เที่ยวกันแล้วนะครับ เราก็อยากกินอาหารทะเลนะครับ แล้วกุ้งทะเลตัวใหญ่ๆปลาหมึกสดๆนะครับ นอกจากเราจะมาทำปิ้งย่างนะครับ เรามาทำอะไรดีนะครับถ้าเกิดเป็นตอนมื้อเช้าเนี่ยวันนี้บอกเลยว่า ข้าวต้มนะครับ ข้าวต้มทะเล โดยใช้เอากุ้งทะเลตัวใหญ่ๆปลาหมึกสดๆนะครับ มาทำนะครับ แต่ว่าทำยังไงนะครับที่ทำข้าวต้มทะเลเนี่ยให้มันอร่อย ลืมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเมื่อคิดถึงอาหาร คิดถึงครัวต้องครัวออนไลน์ครับทะเลเนี่ยให้มันอร่อยอร่อยนะครับ และรสชาติแบบว่าเป็นข้าวต้มทะเลที่ฟินนะครับอารมณ์ของทะเลเนี่ยเข้ามาในข้าวต้ม แล้วข้าวต้มเนี่ยลื่นคล่องคอดีข้าวต้มที่นำมาทำเป็นข้าวต้มเนี่ยหุงยังไง ที่จะให้มันเป็นข้าวต้มที่ว่าออกมาไม่บานไม่เละ แล้วก็แบบไม่พอลงน้ำแล้วแบบเป็นข้นๆไม่อร่อยมันเรียกว่าทำให้ท้องให้อืดท้องแล้วก็ไม่อร่อยกลิ่นความอร่อยของข้าวต้มไม่มี
Okay.
แต่เจ๊เองแกบอกว่าครัวออนไลน์จะจัดให้ครับ การทำข้าวต้มทะเลนะครับ กุ้งทะเลตัวสดตัวใหญ่ปลาหมึกครับ แต่ว่าข้าวต้มกุ้งของปลาหมึกของตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่ข้าวต้มกุ้งทั่วไปที่เคยทานกันว่าเดี๋ยวลวกกุ้งขึ้นมาสดๆแล้วก็มาใส่ข้าวใส่ข้าวต้มใช่ไหมเจ๊บอกว่าเขามีสูตรผสมสูตรชาววังของไทยๆนะครับ เอาเครื่องปรุงอะไรที่มาทำให้กุ้งทะเลกับปลาหมึกเนี่ยมันมีรสชาติเข้มข้นขึ้นมาอีกใส่ไปในข้าวต้มนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอยากรู้ใช่ไหมว่าข้าวต้มทะเลกุ้งปลาหมึกเนี่ย เจ๊เองก็จะมีวิธีการทำยังไงให้ข้าวต้มทะเลเนี่ยมันมีรสชาติเด็ดเด็ดเด็ดสระตีโอ้เรียกว่ารับรองได้พอดูเคล็ดลับวิธีการทำครัวของเจ๊เองนะครับรับรองข้าวต้มกุ้ง ทะเลตัวใหญ่กับปลาหมึกเนี่ย แล้วทำให้น้ำซุป กระดูกหมูที่อร่อย ลงตัวนะครับทำให้ข้าวต้มทะเลเนี่ยโอ้โหเรียกว่าอย่าบอกใครเชิญครับ มันสุดยอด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 พูดแล้วก็โอ้ยอยากกินอยากกินหิวน้ำตาลมาแล้ว เพราะฉะนั้นช้าทำไมเลยครับ ช้าก็ไม่รู้สูตร จะได้เพื่อจะได้จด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 นะแล้วดูวิธีการทำเพราะเจ๊แกบอกว่าแกไม่เคยกักเลย บอกหมดทุกเคล็ดทุกลับมุกทุกเม็ดบอกเกลี้ยงเอาไปทำได้ ไปทำเองทานเองให้คนรักอร่อย กินได้อร่อยเองก็อร่อย หรือจะไปทำขายก็ได้นะ คนต้องประทับใจแน่กับข้าวต้มทะเลกุ้ง ตัวใหญ่ปลาหมึกนะครับกับข้าวต้มทะเลเห็ดหอมนะครับ แล้วก็มีอะไรก็มี ก็มี บะเต็งใส่ด้วยโอ้โหสุดยอดเลยเพราะฉะนั้นไปดูวิธีการทำก่อนว่าจะทำไงจะได้ข้าวต้มที่สุดยอดอย่างนี้มาทำเองกินได้บ้าง พร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้ว อย่าลืมนะครับ ไปกัน let's go เจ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 
มันทำผิด
เออ อยากกินเอาไปทะเลมาใช่ไหมเห็นกุ้งกูตัวโต
โอ้โห
กุ้งทะเลตัวโตปลาหมึกอะไรอ่ะมาเป็นข้าวต้มกินตอนเช้ามื้อเช้าเดี๋ยวว่า
ข้าวต้มทะเล ต้องกินข้าวต้มทะเล
แล้วข้าวต้มถ้าเกิดเรากินกุ้งธรรมดากับ เราทะเลสดๆมันก็เป็นวัตถุทั่วไปที่กิน แต่อันนี้เจ๊อยากจะทำข้าวต้มกุ้งทะเลปลาหมึกเนี่ยแบบแกะสูตรใหม่ป่ะ
เรา เอาเราไปผัดรวนกันก่อน
อ๋อรวมกับอะไร
ไม่ใช่รวมในกระทะก่อนแล้วถึงเอามาเครื่องแล้วก็ทำข้าวต้มแล้วมาราด
อ๋อในกระทะมีอะไรบ้าง
มีกุ้งมีทะเลมีปลาหมึก
แล้วก็เครื่องเคียงอะไร ใส่อะไรสามสหายใช่ป่ะ
มีกระเทียมพริกไทย
Okay.
อ๋อทำที
รากผักชี
โอ้โหสุดยอดแล้วเป็นสูตรที่ไม่เหมือนที่เขาทำกันทั่วไปเพราะฉะนั้นข้าวต้มทะเลอันนี้ก็ต้องแบบเด็ดสินะ
เด็ด
แล้วก็ใส่แล้วข้าวก็ต้องหุงแบบนี่ก็แบบ
เหมือนกัน
ไม่เหมือนข้าวต้มข้าวสวยที่เรามากินกันใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละแบบ
ต้องหุงข้าวโดยเฉพาะเลยแล้วน้ำซุปล่ะ
น้ำซุปก็ทำต่างหาก
น้ำซุปก็กระดูกหมูอ๋อครับ
ต้มกระดูกหมูก็แล้วเดี๋ยวเอาน้ำซุปมาผสมอีกที
โอ้
กับกระดูกหมูอีกทีแล้วก็ใส่ข้าว
แล้วแสดงว่าเจ๊นี่โอ้ชำนาญเรื่องการทำข้าวต้มจริงนะรู้หมดทุกอย่างว่าทำไงข้าวยังไงน้ำซุปยังไงรู้ทุกอย่างหมด
แล้ว มันถึงอร่อยไง
Okay.
เพราะงั้นอย่าช้าเลยเข้าครัวเลยดีไหม
ดีล่ะ
เจ๊จะสำแดงฤทธิ์สำแดงเดชว่าอะไรมันควรจะทำไม่ควรจะทำใช่ไหมจริงไหม่
ใช
ไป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 เลย
เออไปเลย
เข้าครัวมาครับไปทำเรียกว่ากับกันเองครับกับวันนี้เป็นเมนูที่เรียกว่าข้าวต้มทะเลครับกุ้งปลาหมึกนะครับเป็นข้าวต้มทะเลที่ข้าวต้มกุ้งปลาหมึกที่แบบไม่ใช่เหมือนสูตรธรรมดาทั่วไปนะครับดูเครื่องปรุงนะครับมีขึ้นช่ายต้นหอมนะครับ นะครับมีตั้งฉ่ายนะครับขึ้นช่ายนะครับเนี่ยกระเทียมพริกรากผักชีนะครับเห็ดหอมนะครับเนี่ยนะครับ กระเทียมเจียวกากหมูครับและข้าวที่เราต้มเราทำข้าวต้มนะครับเครื่องเคียงก็มีพริกรอพริกเหลืองนะครับที่ผักกับน้ำส้มสายชูเต้าหู้แข็งทอดกรอบกินกับข้าวต้มนะครับนี่ครับเป็นสูตรโบราณชาววังนะครับแล้วก็นี่ครับสังเกตนะครับทุกอย่างตอนนี้พร้อมเราก็มาดูการทำนะครับก็นำปลาหมึกนะครับมาหั่นมาแล่มาบั้งนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นข้าวต้มนะครับดูหน้าตาปลาหมึกสวยงามน่าทานนะครับ แล้ววันนี้เราก็ใช้กุ้งครับกุ้งทะเลครับตัวใหญ่ๆนะครับ เพื่อทำให้ข้าวต้มนี้ครับดูหน้าตางดงามสวยงามนะครับนี่ครับเห็นไหมข้าวต้มปลาหมึกกุ้งครับกุ้งตัวใหญ่ๆกุ้งทะเลด้วยนะครับไม่ใช่กุ้งขาวกุ้งจีแฮนะครับเรียกว่าเป็นข้าวต้ม
Okay.
เรียกว่าสูตรเด็ดนะครับเป็นไหมฮะแล้วเดี๋ยวเราจะหัวกุ้งกันไปผัดนะครับ เก็บไว้ได้เป็นมันนะครับ นะครับเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นเทคนิคของสูตรการที่จะทำข้าวต้มกุ้งปลาหมึกครับที่เราจะนำมาใช้นะครับ นะครับ เราก็แกะกุ้งนะครับเรียบร้อยกุ้งมีกุ้งทะเลนะครับความสดของกุ้งทะเลมันจะทำให้น่ารับทานมากขึ้นนะครับเราก็นำเรียกว่าเอาขี้เคลือบตรงสันหลังกุ้งออกมาเลยครับกุ้งตัวใหญ่ๆเลยครับเนี่ย ใหญ่ๆมากเลยมั้งกุ้งทะเลนะครับ สุดยอดเลยนะครับเนี่ย นะครับ
Okay.
หน้าตาที่เรา ได้ครับ กุ้งทะเลเห็นไหมครับ สวยงามมากเลยนะครับแล้วก็ปลาหมึกที่เราแล่บ้างไว้เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็วิธีการทำข้าวต้ม กุ้งปลาหมึกข้าวต้มทะเลที่ของเจ๊เองครัวชาววังจะแตกต่างจากข้าวต้มอื่นครับเราก็เปิดกระทะนะครับแล้วก็ตั้งไฟร้อนๆแล้วครับและนี่ครับก็คือนะครับ สามเกลอครับ กระเทียมพริกไทยรากผักชีนะครับนี่ครับ กระเทียมพริกไทยนะครับรากผักชีนะครับเราก็มาตำโขลกกันนะครับเรียกว่าโขลกเสร็จแล้วก็นำสามเกลอครับกระเทียมพริกไทยรากผักชีใส่ไปในกระทะนะครับที่ร้อนๆแล้วก็ผัดคลุกเคล้ากันนะครับให้มันมีกลิ่นหอมของสามเกลอครับกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะครับ จากนั้นนะครับพอมันหอมหวนชวนดมแล้วครับเราก็ใส่เลยครับ กุ้งนะครับกับปลาหมึกนะครับที่เราแล่ไว้เรียบร้อยนะครับนี่ครับปลาหมึกนะครับ สดๆเลยนะครับ แล้วก็กุ้งนะครับกุ้งตัวใหญ่ๆกุ้งทะเลนะครับที่เราทำบางเรียบร้อยแล้วทั้งพร้อมทั้งหัวกุ้งครับมันจะทำให้ข้าวต้มนี้เป็นข้าวต้มทรงเครื่องที่ว่าเป็นข้าวต้มสูตรชาววังข้าวต้มกุ้งปลาหมึกทะเลนะครับที่เรียกว่าเป็นสูตรชาววังแท้ๆครับเพราะมีการนำรากผักชีกระเทียมพริกไทยครับสามเกลอและทำให้ตัว กุ้งนะครับแล้วก็ปลาหมึกครับมีรสชาติที่ว่าเป็นแบบเครื่องเทศของไทยนะครับกลิ่นรสชาติมันก็จะรุงหูหอมนะเดี๋ยวทานกับข้าวต้มที่เราต้มข้าวมาเพื่อทำเป็นข้าวต้มกุ้งปลาหมึกข้าวต้มทะเลด้วยเฉพาะจะทำให้ข้าวต้มมื้อนี้ชามนี้เป็นข้าวต้มเรียกว่าโอ้โหแบบ สูตรชาววังครับพิเศษพิเศษหลายๆใครที่ไม่เคยกินข้าวต้มปลาหมึกลองใช้สูตรนี้เป็นครับนะคุณเจ๊บอกว่าเป็นสูตรจัดเฉพาะคนที่เป็นแฟนคลับของครัวออนไลน์เลยนะครับเนี่ยครับพอเสร็จแล้วแล้วครับเราก็จะนำขึ้นมาพักนะครับ เตรียมเพื่อจะ ใส่บนข้าวต้มที่เราจะนำมารับประทานอีกทีนะครับเรียกว่าเนี่ยมันก็พวกนี้มันสุกง่ายครับกุ้งกับปลาหมึกเพราะว่ามันก็เรียกว่ามันเป็นที่ อาหารทะเลที่ว่าพร้อมแบบที่จะรับประทานเลยนะครับเนี่ยครับ ทั้งมันกุ้งทั้งอะไรแบบมันจะเข้มข้นรสชาติเนี่ยหน้าตาสีสันโอ้โหนะครับเรียกว่าโอเคแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับดูหน้าตานะครับ ทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกพร้อมแล้วที่จะเสิร์ฟบนจานกับข้าวต้มครับ จากนั้นเราก็จะเตรียมรอขึ้นบนข้าวอีกทีนะครับ
Okay.
ต้มนะครับข้าวต้มนะครับเราก็เริ่มต้นด้วยการที่นำข้าวนะครับ ข้าวหอมมะลินะครับเนี่ยนะครับ มาทำการซาวน้ำก่อนครับซาวก่อนให้สะอาดก่อนนะครับนี่ครับเราก็ทำการซาวนะครับเอาข้าวหอมเทเข้าไปนะครับแล้วเราก็ตักน้ำ ล้างมานะครับ มาซาวข้าวหอมนะครับยิ่งข้าวก็สะอาดอยู่เลยครับ เราจะซาวนิดนึงให้เพื่อมั่นใจว่าสะอาดชัวร์ไม่มี ฝุ่นตะกอนหรือว่าเศษขี้ฝุ่นต่างๆนะครับแล้วเราก็จะนำ ข้าว หอมมะลิเนี่ยนะครับ ไปทำต้มเป็นข้าวต้มนะครับข้าวต้มเครื่องข้าวต้มหลายๆอย่างที่เราจะนำมาเสนอครับทั้งข้าวต้มปลาก็ต้มหมูก็ต้มหมูรวมข้าวต้มกระเพาะหมูก็ต้มกุ้งก็ต้มทะเลข้าวต้มโอ้ยสารพัดที่เราจะทำข้าวต้มได้นะครับอร่อยแน่ๆครับนี่ครับวิธีการทำข้าวต้มนะครับ
Okay. Okay.
ก็ล้างซาวข้าวเสร็จนะครับเอาน้ำทิ้งนะครับ ถ้าสะอาดพอแล้วก็เรียกว่าเราก็สามารถ นำไปต้มได้เลยนะครับ เราโรยโยน เรียกว่านี่ครับใบเตยนะครับ ให้กลิ่นข้าวนี่หอมใบเตยนะครับ แล้วเราก็สามารถเทนะครับ ข้าวนะครับมันข้าวน้ำนี่เดือดแล้วน้ำมันเดือดนะครับถึงจะเทได้นะถ้าไม่เดือดเทไม่ได้นะครับ เพราะข้าวมันจะแตก มันจะบานนะครับ อันนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็ใส่ข้าวลงไปเลยนะครับ น้ำเดือดพล่านนะครับ ก็เอาข้าวใส่นะครับวิธีเทคนิคในการทำข้าวต้มนะต้องให้น้ำเดือดก่อนแล้วข้าวลงไปแล้วข้าวจะได้ไม่บานนะ เพราะเราต้องรีบคนนะครับ เพื่อที่ให้ข้าวสุกครับพอแต่อย่าให้บานนะครับ อย่าให้แตกบานเพราะให้บานปุ๊บจะเป็นข้าวต้มที่ไม่อร่อยทันทีนะครับเนี่ยครับตอนนี้เรามาดูข้าวที่เราหุงไว้สักประมาณสัก10-15 นาทีนะครับนี่ฮะมันจะเริ่มแตกนะครับเริ่มสุกแล้วแต่เราไม่ให้บานนะครับเพราะข้าวต้มถ้าบานเลยยังไม่อร่อยครับอันนี้จะสุกเรียกว่าพอสุกแล้วเราก็จะช้อนข้าวขึ้นมาผึ่งให้แห้งครับเสด็จ ครับพอข้าวต้มเนี่ยมันอยู่เทคนิคในการที่ต้มข้าวต้มให้เป็นนะครับ ต้มไม่ให้ข้าวบานนะครับ ข้าวรีบสุกแล้วเราก็ช้อนขึ้นมาผึ่งเสด็จให้แห้ง เพื่อเตรียมทำเป็นข้าวต้มแต่ละชามแต่ละชามนี่ครับเทคนิคของการทำข้าวต้มที่ เป็นเคล็ดลับที่การทำข้าวต้มให้อร่อยนี่ครับไม่ใช่เอาดูเม็ดข้าวเลยครับ พอต้มมาแล้วนะเห็นเม็ดข้าวไหมครับว่าเป็นเม็ดที่สุกแต่ไม่แตกไม่บานปลายนะครับเม็ดไม่แบบคือแบบไม่แตกเป็นแบบ เม็ดบานๆเนี่ยนี่ครับแล้วสามารถทำให้ข้าวต้มแล้วจะทำให้ข้าวต้มกินมาแล้วอร่อยลงตัวเลยนะครับ นี่คือสูตรเคล็ดลับการทำข้าวต้มครับ นะครับ เราก็มาดูวิธีการนะครับทำน้ำต้มกระดูกหมูนะครับ ที่เป็นน้ำซุปนะครับ ที่จะเพื่อที่จะเป็นซุปสำหรับใส่โจ๊กใส่ข้าวต้มใส่ต้มเลือดหมูต่างๆนะครับ เป็นน้ำซุปที่กลิ่นหอมนะครับนี่ครับเราก็เริ่มที่สามเกลอครับตำ โขลกพริกไทย นะครับ ให้มันแตกนิดๆหน่อยๆไม่ต้องละเอียดมากนะครับ แล้วก็ นำเข้าไปใส่ใน น้ำต้มกระดูกหมูนะครับ พริกไทยนะครับ ใส่พริกไทยนะครับ แล้วก็รากผักชีนะครับ กระเทียมนะครับ รากผักชีนะครับรากผักชีนะครับเห็นไหมครับรากผักชีเข้าไปแล้วก็กระเทียมนะครับกระเทียมโขลกๆนี่ไงกระเทียมเนี่ยนิดเดียวนะครับเพื่อให้กลิ่นกระเทียมมันหอมหวนชวนดมนะครับในการที่จะใส่เข้าไปน้ำต้มกระดูกหมูนะครับนี่ครับ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับแค่กบๆนะครับแล้วก็นำกระเทียมนะครับใส่เข้าไปนะครับแล้วก็เราก็เคี่ยวนะครับเราก็นำกระดูกหมูนะครับ เล้งนะครับกระดูกหมูที่เราจะนำมาเป็นตัวเคี่ยวนะครับทำน้ำต้มกระดูกหมูนะครับ ครับกระดูกหมูแล้วก็ล้างทำความสะอาดด้วยเกลือด้วยอะไรเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมก็จะมีคราบเคลือบไม่มีนะครับจะสะอาดนะครับไขเขยไม่มีก็จะนำกระดูกหมูนะครับเข้ามาต้มนะครับที่น้ำที่จะต้มกระดูกเป็นน้ำซุปกระดูกหมูแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆครับเรียกว่าเคี่ยวไปสักพักนะครับ ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงแล้วแต่เรานะครับที่เราอยากจะได้ให้น้ำมันหอมหวานประมาณไหนทั้งเครื่องปรุงนะครับซีอิ๊วขาวนะครับนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้ความหอมของซีอิ๊วขาวลงไปนะครับในน้ำต้มกระดูกหมูนะครับใส่ผงปรุงรสนิดนึงนะครับ แล้วก็ซอสฝาเขียวนะครับนิดนึงนะครับ ให้กลิ่น ซอสกลิ่นก็จะถั่วเหลืองมันเข้ามานิดนึงนะครับแล้วก็ผงปรุงรสนะครับเพื่อช่วยให้รสชาติมันเด็ดสะระตี่ขึ้นใส่หน่อยหนึ่งก็เรียบร้อยนะครับเป็นการเนื้อรอตุ๋นนะครับกับน้ำซุปน้ำกระดูกหมูที่เราจะต้มเคี่ยวกับตัว เล้งครับกระดูกหมูที่เรา นำมาต้มนะครับก็ปล่อยไปเรื่อยๆ การปรุงข้าวต้มทะเลนะครับกุ้งปลาหมึกครับเราตักข้าวที่เราหุงไว้แล้วโดยเฉพาะกับการทำข้าวต้มนี่นะครับเป็นข้าวที่เราหุงไว้เรียบร้อยเลยนะครับใส่เข้าไปในนะครับน้ำข้าวที่เราหุงข้าวไว้นะครับเรียกว่าเป็นการที่นำข้าวมาผึ่งไม่ให้มันบานนะครับแล้วก็พอเราจะทำเป็นข้าวต้มเราก็ไปลวกนะครับบนน้ำข้าวจะให้มีกลิ่นความเป็นข้าวต้มในน้ำข้าวแต่ข้าวก็จะไม่บานนะครับเรียกว่าต้มข้าวต้มที่เรียกว่ารสชาติเด็ดเลยนะครับแล้วก็ตักช้อนข้าวขึ้นมานะครับมาใส่ไว้ในชามที่เราเตรียมเป็นข้าวต้มนะครับ เห็นไหมครับว่าหน้าตาของข้าวเนี่ยไม่บานนะครับข้าวจะไม่บานแบบว่าทำให้แบบยางของข้าวออกมาแล้วทำให้เป็นข้นแล้วแบบว่าทำให้ข้าวต้มไม่น่ารับประทานนะครับนี่ครับเห็นหน้าตาของข้าวต้มไหมครับที่เราทำหุงข้าวต้มเพื่อทำข้าวต้มแท้ๆแล้วก็
Okay.
ขึงเอาไว้ไม่ให้มันบานขยายตัวต่อไปนะครับนี่ครับเสร็จแล้วนะครับเราก็มาปรุงแต่งนะครับ ด้วยการนะครับใส่เครื่องก่อนนะครับเนี่ยครับจะมีต้นหอมนั่นหอมขึ้นช่ายนะครับขึ้นช่ายที่เราวางแต่งนะครับต้นหอมนะครับ ตั้งฉ่ายครับ นะครับแล้วก็ นะครับแล้วก็ตอนนี้จากนั้นเราก็มานะครับใส่นะครับซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาวนิดนึงเพิ่มความหอมให้กับข้าวต้มนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ ผงปรุงรสนะครับ ผงรสเนี่ยจะชูรสนิดนึงแต่ถ้าเราไม่อยากให้ชูรสมันจะอันตรายต่อสุขภาพนะครับ เราใช้ผงปรุงรสนิดเดียวนะครับ แล้วก็นะครับเราก็จะนำนะครับเนี่ยครับสุดยอดนะครับคือเครื่องปรุงครับที่เราทำไปแล้วเมื่อกี้นะครับดูหน้าตาสิครับ กุ้งตัวใหญ่ๆ กุ้งทะเลนะครับปลาหมึกนะที่เรานำมาผัดกับ สามเกลอครับรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับ มารวมตัวกันแล้วจะนำตรงนี้นะครับสามส่วนนี้ครับกุ้งปลาหมึกนะครับ มาใส่ไว้ที่ชามนะครับนี่นะครับ
Okay.
นะครับ เราหยิบขึ้นมาเลยนะครับนำตรงนี้นะครับ มาใส่ที่ชามเลยนะครับ เห็นไหมครับ <coughs> กุ้งตัวเบ้งๆเลยนะครับ กุ้งทะเลนะครับ แล้วก็นะครับปลาหมึกนะครับ โอ้โหหน้าตามันสีสันมันงดงามนะครับ โอ้โหลงตัวอะไรอย่างนี้นะครับนี่ครับ เราเรียกว่าเราช้อนเฉพาะตัว กุ้งปลาหมึกที่เราคลุกเคล้าให้กลิ่นรสชาติอยู่ในกุ้งแค่นี้ก็พอแล้วครับไอ้ส่วนเครื่องเคียงนั้นเราไม่ต้องเก็บไว้นะครับ แล้วเราก็เตรียมนะครับ ตอนนี้เราก็ต้มน้ำซุปนะครับ น้ำซุปกระดูกหมูที่เราต้มไปแล้วนะครับ ขั้นตอนที่เป็นน้ำซุปที่จะมาใส่กับข้าวต้มให้งดงามให้แบบกลิ่นรสชาติลงตัวครับนี่ครับนี่คือหน้าตาของข้าวต้มทะเลนะครับ กุ้งทะเลนะครับปลาหมึกที่เราผัดสูตรเจ๊เองกับคุณชาววังนะครับ คือมีทั้งผัดกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะครับแล้วมาใส่บนข้าวต้มที่เราหุงโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ปรุงแต่งโรยเครื่องเคียงทุกอย่างครับมีทั้งเต้าหู้ทอดแข็งทอดกรอบนะครับ แล้วก็เนี่ยเครื่องปรุงทุกอย่างผักทุกอย่าง แต่ที่ขาดไม่ได้คือบะเต็งครับ บะเต็งครับเป็นตัวเรียกว่าเครื่องเคียงที่ช่วยทำให้ข้าวต้มมีสีสันและรสชาติน่ารับประทานมากขึ้นครับ จากนั้นเราก็ทำน้ำซุปกระดูกหมูนะครับ ที่เราข้นเคี่ยวข้นเรียบร้อยอย่างดีครับ ที่ต้มกระดูกหมูมาใส่เข้าไปในน้ำต้มข้าวต้ม ทะเลนะครับ กุ้งทะเลปลาหมึกครับ ดูหน้าตาใช้ไปแล้วก็ใส่พริกไทยนิดนึงครับเหยาะด้วย แต่งเติมผักนิดนึงแล้วก็กระเทียมเจียวนิดนึงนะครับทำให้สีสันนะดูงดงามมากขึ้นเลยนะครับนี่นะครับ ดูหน้าตาเลยครับโอ้โห ว้าวว้าวว้าว
Okay.
สวยมากเลยข้าวต้มกุ้งเนื้อตัวใหญ่ๆปลาหมึกนะครับ เครื่องเคียง นี่นะครับคือข้าวต้ม สูตรชาววังของเจ๊เองครับ ครัวออนไลน์นำเสนอครับข้าวต้มทะเลกุ้งปลาหมึกและก็บะเต็งนะครับหาที่ไหนทานได้แบบนี้บ้างเอ่ย นี่แหละครับคือข้าวต้มทะเลนะครับ สูตรชาววังนะครับ ซึ่งไม่เหมือนข้าวต้มทะเลที่ใครได้ทานครับ เพราะใช้กุ้งทะเลและตัวใหญ่ๆครับปลาหมึกนะครับ แล้วก็ยังมีหมูบะเต็งนะครับ แล้วก็มี เต้าหู้ กรอบทอดนะครับ แล้วก็ยังมีนะครับ ความลงตัวที่ว่าใครเคยทานข้าวต้มกุ้งธรรมดาธรรมดามันก็คนไม่จำนะครับ แต่ถ้าข้าวต้มกุ้ง ทะเลปลาหมึกของเจ๊เองนี่ต้องลองต้องจำครับเพราะเห็นเจ๊เองที่ในครัวนะครับเอากุ้งกับปลาหมึกนะครับไปผัดอยู่ในกับสามสหายกระเทียมพริกไทยข้าวชีคลุกเคล้ากันให้ได้รสกลิ่นเป็นไทยครับ เสร็จแล้วก็ผัดเสร็จแล้วนะครับ มารวมกับข้าว ที่หุงต้มนะครับ ไม่บานไม่เละเป็นเม็ดเรียงตัวสวยแล้วก็ไปลวกกับข้าวน้ำข้าวนะครับ มาเป็นวางจานแล้วก็มาใส่หมูบะเต็งอีกโอ้โห นี่แหละครับข้าวต้มทะเลชาววังแท้ๆนะครับ สูตรเนี่ยเรียกว่าใครเอาไปทำทานต้องติดใจแน่เดี๋ยววันนี้จะชิมให้ดูครับแต่ถ้าอยากจะชอบเปรี้ยวๆก็พริกดองครับพริกดองพริกเหลืองกับพริกดองนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันดับแรกเนี่ย นิสัยไม่ดี เอากุ้งก่อนเลย <laughs> นี่ครับ กุ้งตัวใหญ่ใหญ่ ดูสิกุ้งทะเล ไม่กินอดใจไหวได้ยังไงนะ ถ้ากินกุ้งทะเลกลิ่นมัน ทะเลจริงเขาว่า แน่นๆตัวใหญ่ ผสมกับข้าวต้ม
Okay.
ไม่ลงตัวเพื่อน รสชาติน้ำซุป ในข้าวต้มทะเลนี่ครับโอ้โหมันละมุนละไม กับกลิ่นกับรสกุ้งนะครับแล้วก็มี นี่ครับปลาหมึกอีกชิ้นปลาหมึกอีกโอ้โห นี่ครับปลาหมึกเคี้ยวให้ดู ฟินอ่ะ ฟินเวอร์จริงๆ โอ้โหรสเหมือนลอยลมไปเลยก็ได้กิน ข้าวต้มทะเลกุ้งทะเลปลาหมึกโอ้โหแล้วรสแบบแดงอีก อร่อยอร่อยอะไรนี้ เนี่ย จะหาทานที่ไหนได้เนี่ยโอ้โหเห็นไหมส่วนกับปลาหมึกกรอบ เต้าหู้ทอดกรอบไป นี่พอยังมีกุ้งตัวใหญ่เลย แล้วก็เนี่ยมีเห็ดหอมอีก มีกลิ่นของบะเต็ง บะเต็งทำให้หวาน ตัดมาอีก บอกได้คำเดียวว่า สุดยอด สุดยอด ข้าวต้มทะเล กุ้ง ทะเลปลาหมึก รสชาติลงตัว พอเข้าไปที่ปากนะ มันนุ่มละมุนละไม โอ้โหแบบ มันเหมือนกับว่าเรา ได้เคลิบเคลิ้มลอยไปเลยนะครับ ได้กินข้าวต้มอร่อยๆอย่างเงี้ยโอ้โห ต้องรักข้าวต้มไปอีกนานเลย คนไหนที่เป็นคอข้าวต้มก็พลาดไม่ได้นะครับเนี่ย ผมได้บอกเลยว่า ข้าวต้มชามเนี่ย แค่นี้ไม่พอหรอก มาอีกมาอีกก็ยังรับไหว นี่นะครับ หาเพื่อน อยาก ทานข้าวต้มแบบสูตรเด็ดๆเงี้ยอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะ เวลามีคลิปใหม่ๆมาเมื่อจะได้ ให้ดูก่อนนะครับว่า วันนี้เอาอะไรมาบ้างอะไรมาบ้าง บอกได้คำเดียวเพื่อน สุดยอดเลยเนี่ย เนี่ยแล้วแบบจะมีแบบกุ้งนะครับเนี่ย ปลาหมึก ปลาหมึกนี่ปลาหมึกกับบักเตงและปลาหมึกแท้อีก ขอโทษทีที่เขาจะกินมุมมาไงเพราะมันอร่อยอ่ะ อร่อยฟินเวอร์อ่ะ ผู้ดีคงจะว่าแน่ๆว่าบูดี้ ไม่เป็นผู้ดีเลยกินไม่เรียบร้อย
Okay.
ขอโทษที มันอร่อยมันฟินเวอร์ เลยอดทนได้ถ้าจะกินแบบเรียบร้อย ตักทีละเม็ดละไม ทีละคำ ค่อยๆซด แล้วเวลาเคี้ยวก็ต้องปิดปาก <laughs> บูดี้ธรรมดา <laughs> บูดี้เป็นคนเปิดเผย อร่อยก็บอกว่าอร่อยนี่อย่างฉันเนี่ยจะลองกินนี่เลยนะครับ สุดยอดโอ้ยจีโอ้ยจีโอ้ยจีสุดยอดเลยครับเพื่อนครับไปลองทำดูครับข้าวต้มทะเลครับกุ้งทะเลปลาหมึกนะครับแล้วก็รสเอาไปผัดก่อนมาทำก็แล้วบอกจะติดใจข้าวต้มทะเลอะไรที่มันอร่อยขนาดนี้อะไรฟินมากฟินมากกับข้าวต้มทะเลกุ้งทะเลปลาหมึกกับครัวออนไลน์บายมูดี้ครับ
I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling.